ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะที่ทางออฟฟิศเดอะไพทอนทั้งกินทั้งโอเองก็เป็นมีเป็นวันสำคัญวันหนึ่งคือวัน
อืม เหมือนวันเฉลิมฉลองอ่าเป็น
วันคล้ายใช่ค่ะวันคล้ายวันเกิดของพระพิฆเนศกินเองเป็นคนหนึ่งที่นับถือองค์ท่านอยู่แล้วอาจะสังเกตว่าที่ออฟฟิศเราเนี่ยค่ะจะมีทั้งข้างบนและข้างล่างอย่างข้างล่างเองเราก็ได้ทำความสะอาด
พระพิฆเนศ อืม
ตั้งแต่เริ่มล้างแบบว่าจากน้ำสะอาดแล้วก็จาก
นม อาบนมน้ำนมก่อน
อาบน้ำนม แล้วก็อาบน้ำโยเกิร์ตนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็เป็นน้ำผึ้ง ปิดสุดท้าย
มีตั้งแต่ผลไม้พวงมาลัยไหว้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัย ธัญพืชนะฮะ
ตรงเนี้ยก็จะเป็นชั้นสาม
ตกแต่ง
อืม
เครื่องตก
อ่า
แล้วเราก็ถวายอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
อ่าเครื่องตกแต่งคือ
เครื่อง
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 ตกแต่งเครื่องประดับท่านนะคะสีแดงที่เห็นองค์พระพิฆเนศเอ่อด้านบนนะคะขออนุญาตนะคะแล้วก็เราก็จะถวายพวงมาลัยเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะเพราะเราก็มีความเชื่อ
ตกแต่งอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะว่า
ในเรื่องด้านนี้ด้วย
ถ้าเรากราบไหว้ขอพรในช่วงที่ระยะเวลาเนี้ยค่ะช่วงท้ายวันเกิดท่านเราจะได้รับพรจากที่เราขอได้อย่างรวดเร็วทันใจทันจิตทันใจขอพรสิ่งใดก็เอ่อประสบความสำเร็จประสบความปรารถนาที่เราขอนะคะถ้าเกิดแบบที่ที่บ้านใครมีองค์พระพิฆเนศที่ยังไม่ได้ไหว้สามารถทำได้ตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนะคะจนถึงวันที่สิบเจ็ด จะมีอย่างเงี้ยทุกปีก็คืออย่างทางออฟฟิศเราวันนี้เป็นวันดีเลขดีด้วยนะวันนี้ก็คือเลขเจ็ดก็คือเหมาะกับการไอ้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็จัดทั้งผลไม้มีนมมีธัญพืชเก้าอย่างมีครบทุกอย่างค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จุด
ธัญพืช อ่า มีขนมปูดูด้วย
นี่ให้ด้วยจุดเทียนให้ด้วยนะคะ
ข้าวเก้าสีนะมีมีครบทุกอย่างที่จะถวายองค์พระพิฆเนศเพราะว่าเทพแต่ละองค์ก็จะมีถวายไม่เหมือนกันมีความต่างกันโดยเฉพาะของพระพิฆเนศเนี่ยทุกคนเห็นแล้วจะรู้เลยว่าถวายท่านอ่า
ไม่เหมือนกันใช่ อืม
เห็นท่านได้
อย่างของเราเองก็จะมี ทำพิธีจะพยายามไหว้ให้ครบทุกองค์นะคะ แต่ละวันแต่ละวันสำคัญของแต่ละท่านอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยวันเนี้ยเป็นวันสำคัญของพระพิฆเนศเราเองขอความสำเร็จกินเองก็เป็นคนหนึ่งที่ขอพรท่านมาเสมอ และวันเนี้ยท่านก็ประทานพรให้กินแล้วอย่างวันนี้ที่กินขอกินก็มั่นใจว่าองค์พ่อจะให้พรสิ่งที่กินขออย่างแน่นอน ถ้าเกิดใครเองเหมือนแบบว่านับถือเหมือนกินก็สามารถทำพิธีแบบนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ